Hello guys, welcome back to another My Love Mix-Up to the Thai B L series. It's coming out in twenty twenty-four. So I think this is a teaser or trailer. So let's check this out. If you guys give some good response on this video, I will react on more stuff like this. So yeah, let's get right into it.
มีความเชื่อว่าถ้าเขียนชื่อคนที่เราแอบชอบลงไปในยางลบ ความรักของเราจะสมหวัง
Okay, <laughs> that's some.
ผมชื่อตอม นี่มัดหมี่ ผมแอบชอบมาตั้งแต่ม สี่
Okay.
วันนี้ผมจะเขียนชื่อเขาลงในยางลบ
He doesn't have a eraser.
เขาอยู่ไหนวะ
อะตอม อืม ยืมของเราก่อนก็ได้นะ เราไปดิ
ฮะ ไอกองทัพ
<laughs> I think this is going to be funny, man.
นี่ของมึงเหรอ
ไม่ใช่ อ๋อ ยางลบกูเองอะ
He's gonna think <laughs> this is going to be funny, man. Is this even a
มันมี
B L series?
อยากรู้ว่าทำไมถึงชอบมันวะ
ก็เขาดูเก่งดีอะแถมยังใจดีเป็นที่หนึ่งด้วย
ไม่เอาอย่ามองงี้
Okay.
แม่เราไม่ให้เลี้ยง พี่อยู่แค่ชั่วคราวนะ มึงสนิทกับไอ้อะตอมใช่ปะ
อืม
ไอ้อะตอมเป็นคนยังไงวะ
เป็นคนที่ตรงข้ามกับมึงทุกอย่างอะแม่ง
<laughs>
เด๋อขี้กลัวเป็นที่หนึ่งแต่ถ้าจะมีอะไรที่มันเหมือนมึงก็คงเป็นความใจดีมั้ง
ขอโทษทีนะ แม่เราแพ้ขน แมว
He thinks he's gonna think he likes him.
โอ้ยโอ้กูอยากจะเคลียร์กับมึงเรื่องชื่อบนยางลบอะ
ไว้เดี๋ยวกูเก็บไปคิดดูนะ
เหรอ
มึงรอกูหน่อยนะ
เอ๊ะมึงคิดว่าคนเราจะเปลี่ยนไปชอบอีกคน
Okay.
โดยเพราะเรื่องเข้าใจผิดปะวะ
เชี่ยอย่าบอกนะว่ามึงโดนกองทัพมันตกแล้วอะ
เฮ้ย
เลิกลากแล้วมึงอะ
ไม่ใช่เว้ย step ต่อไปรีบใช้ยางลบให้หมด แล้วยางลบจะเสก
Man, he's liking this a little bit.
moment ให้เรา
เฮ้ยมึงรู้สึกยังไงกับอะตอมกันแน่วะคำว่าชอบของมึงเหมือนของมันไหมวะ
Okay.
ถ้ากูบอกมันแล้วกูโดนปฏิเสธขึ้นมา แม่งไม่เจ็บกว่าอีกเหรอวะ
ถ้ามึงเก็บไว้อย่างนี้นะเว้ย มึงจะไม่มีวันสมหวังนะฮะ
Hmm.
มึงลบรอย ดินสออ่ะ
I think these two are, you know,
มึงลบได้นะเว้ย แต่มึงลบความรู้สึกที่มึงมีให้มันได้หรอ
are big actors of Thai.
ยางลบก้อนเนี้ยไม่ใช่ของกู แต่ความรู้สึกที่กูมีกับมึงอ่ะ มันคือเรื่องจริงเว้ย
Hmm.
ไอ้กองทัพ กูเหี้ย
ถึงเรื่องยางลบจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะแต่ความรู้สึกของกูกับมึง กูว่าตรงกันนะเว้ย
Okay, this was the video. Subscribe. I see you in the next video.